สวัสดีค่ะ โอ้ย จะแม่นฮ้อนบ้านเฮา นี่ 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 แม่นุชมีหยังสิให้เบิ่ง ทุเรียนจ้า ทุเรียน แล้วก็นี่ แม่นุชไปขนส่งมา ยายซื้อหมากเงาะกับซื้ออันทุเรียนไว้ให้จ้ะ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ หน้าเยิ้มเบิด อยู่บ้านนอกเฮาบ่สมควรแต่งหน้าเด้อ ถ้าแต่งหน้าแล้วก็สิเป็นคือแม่นุชนี่ล่ะ นี่ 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 เป็นการกินทุเรียนในรอบเกือบ 4 ปีของแม่นุชเลยจ้ะ อยู่นอร์เวย์ก็บ่ได้ซื้อกิน ไปร้านไทยก็บ่ค่อยพ้อ ไปส่วนมากไปแต่ร้านแขก เขาก็บ่ค่อยขายเนาะ ถ้าบ่เป็นร้านเวียดนาม ร้านเอเชีย น่าสิแม่นหมอนทอง กินไหม <laughs> ส่วนคนกินนำก็บ่กิน มันไปขนส่งมา มื้อวานนี่ก็ไปจ้ะ มื้อนี้ก็ไป มันบ่แล้วเนาะ มื้อวานนี่ไป คิดว่าสิไปแบบย่างเข้าไปแล้วไปถ่าคิวคือ 5 ปีที่แล้วเนาะ แต่ว่าเฮ็ดจั่งซั้นบ่ได้แล้วเด้อจ้ะ ต้องอบรมออนไลน์ก่อน ถ้าจองคิวได้ก็จองคิว แต่ว่าแม่นุชน่ะ อบรมออนไลน์แล้วก็เสี่ยงวอล์กอินไปเลย เพราะว่ามันบ่มีคิว แล้วเฮาบ่มีเวลาเนาะจ้ะ ไปแต่เช้าๆ เลย ได้รอบ 10 โมงอยู่ขนส่งอุบลเนาะ ยากยังว่าสองมื้อ หน้าเยิ้ม <laughs> ทุเรียนจ้ะ นี่น่าสิเป็นหมอนทอง แล้วก็หมากเงาะ กลับมาฮอดเมื่อยๆ ชื่นใจกินทุเรียน อยู่เถียงนา ไปทางนี้ก็ฮิมนา บ้านแม่นุชน่ะ อยู่กับนาจั่งซี้เลยจ้ะ อยู่มาแต่น้อยๆ กรอบหวาน อันกรอบนอกนุ่มใน <laughs> คิดบ่ออก สมการรอคอย บ่ได้กินทุเรียนมา 3-4 ปีพี่น้องเอ้ย ฝรั่งกับลูกเพิ่นกินนำบ่เป็นดอก มีแต่แม่นุชกิน มื้อวานก็สั่งยายไว้ แต่ว่ายายว่าบ่มีไผมาขาย มื้อนี้ตื่นแต่เช้าๆ ไปขนส่ง ย้านบ่ได้คิว แต่ว่ามื้อคืนแม่นุชก็อบรมออนไลน์ แต่ว่าจองคิว โห คิวขนส่งอุบลจองยาก บ่มี แม่นุชเลยลองอัน เขาสิมีรอบวอล์กอินสองรอบจ้ะ รอบอัน 10 โมงกับบ่าย 2 ต้องฟ้าวไป แล้วก็ไปเอาบัตรคิวไปอิหยังเนาะ ต่ออายุใบขับขี่ก็เปลี่ยนไปหลายจ้ะ อบรมแล้วออนไลน์ก็ไปนั่นแหละ วัดตาอิหยัง เฮาเห็นสีถืกบ่ เหยียบ ความไวในการเหยียบเบรก ปรับนู่นปรับนี่ อิหยังประมาณนี้ แล้วก็ความกว้างของตา กินทุเรียนไหม เดี๋ยวแม่นุชขอตัวกินทุเรียนแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแม่น้ำสองสีอยู่โขงเจียมจ้ะ ขอปิดคลิปคลิปนี้ซะก่อนเนาะ กะพาพี่พาน้องมานี่ มาเบิ่งทุเรียน บ่ได้กินทุเรียนมาในรอบ งำงำ มากะ ชิม ชิมหน่อยแล้ว ในรอบ 3-4 ปี เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งแม่น้ำสองสี ไว้เบิ่งแหน่ เยิ้มมันแล้วว่ามันเค้ก ว่ามันอันเค้กละลาย ไปละจ้า จังใดแม่นุชก็ฝากไว้สำหรับคุณแม่ขาเพจ แล้วก็คุณแม่ขาชาแนลเนาะ เดี๋ยวแม่นุชสิพาลงไปเบิ่งอันแม่น้ำสองสีนะคะ ไปเบิ่ง ไปลงไปโขงเจียม แล้วก็ไปย่างเบิ่งเมืองโขงเจียมว่า 4-5 ปี 4 ปีที่บ่ได้มา 3-4 ปีบ่ได้มา 5 ปีพะนะ เว้าไปเรื่อย 3 ปี เกือบ 4 ปีที่บ่ได้มา ว่าบ้านเฮาสิเปลี่ยนไปหลายปานใดเนาะ ฝากไว้จ้า อย่าลืมกดซับสไครบ์เด้อ ไปละจ้า จังใดก็ติดตามคลิปต่อๆ ไปจ้า แม่นุชยังอยู่อีกหลายมื้อเนาะ ไปละค่ะ บาย